สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีๆเรื่องหนึ่ง ล่าเดือดเลือดเย็น เรื่องราวของนายพรานล่าสัตว์ฝีมือฉกาจที่ต้องผันตัวมาล่าฆาตกรสุดโหดที่ฆาตกรรมหญิงสาวคนหนึ่ง ก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหน เราก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในกลางดึก สาวคนหนึ่งได้วิ่งเท้าเปล่าบนหิมะเพื่อหนีใครบางคน เธอดูหวาดกลัวมาก และเหมือนจะวิ่งมาสักพักแล้ว ไม่นานเธอก็หกล้ม แต่ก็ยังจะฝืนวิ่งต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น ด้านลานหิมะกว้าง ฝูงหมาป่ากำลังมาล้อมฝูงแพะ แต่แล้วเสี้ยววิก็มีคนยิงหมาป่าซะก่อนทำให้ฝูงมันสลายตัวไป และนั่นก็คือฝีมือคอรี่แลมเบิร์ตพระเอกของเรื่องนี้ เขาเป็นนายพรานที่มีฝีมือฉกาจมาก พระเอกลากศพหมาป่ากลับบ้าน จากนั้นเขาก็แวะไปหาอดีตภรรยาวิลมาแลมเบิร์ตเพื่อมารับเคส ลูกชายคนเล็ก วิลมาท้วงถึงคราบเลือดที่อยู่บนเสื้อพระเอก เหมือนว่าเธอเนี่ยจะไม่ชอบงานที่เขาทำเท่าไหร่ และในบ้านก็มีรูปเอมิลี่ลูกสาวคนโตที่ได้เสียชีวิตไป พรุ่งนี้พระเอกจะไปเขตสงวน เลยจะพาเคสไปเยี่ยมพ่อแม่วิลมา และก็มีบางอย่างที่ฆ่าลูกวัวตรงหลังบ้านด้วย เขาเลยจะไปดู วิลมาไม่ว่าอะไร และย้ำว่าอยู่ที่นั่นอย่าให้ลูกคลาดสายตา คงรู้หมายถึงอะไร เหมือนว่าเธอเนี่ยจะมีปมกับพื้นที่ตรงนั้นในอดีต เคสแต่งตัวพร้อมเดินทาง ซึ่งปืนก็ชี้มาด้านหน้า พระเอกเลยสอนลูกชายว่าอย่าให้ปืนชี้มาแบบนี้อีก ซึ่งวิลมาก็มีธุระจะต้องไปสัมภาษณ์งานที่แจ็คสัน ถ้าได้งานเราต้องมาตกลงกันเรื่องค่าเลี้ยงดู พระเอกตอบให้เธอได้งานมาก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน พวกเขาแวะไปให้หญ้าวัว พระเอกได้สอนลูกให้ทำความคุ้นเคยกับมัน จากนั้นพวกเขาก็เดินทางเข้าสู่เขตสงวนอินเดียนแดง Wind River เคสได้เจอแดนผู้เป็นตา หลังจากทักทายกัน แดนเนี่ยก็ให้หลานไปหายายในบ้าน และก็พาพระเอกไปดูศพวัว ซึ่งแดนวิเคราะห์ว่าเป็นฝีมือของสิงโต2ตัว แต่พอพระเอกดูแล้วเนี่ยเขาตอบว่า3ตัว มันมาเป็นครอบครัว เหมือนแม่สอนลูกล่าเหยื่อ พระเอกดูรอยเท้ามันหันมองที่ภูเขาที่คาดว่าสิงโตจะอยู่ เขาขับรถเลื่อนไปสำรวจ แต่จากที่จะสำรวจหาสิงโตเนี่ยเขากลับเจอสิ่งที่ไม่คาดคิด นั่นคือรอยเท้าของคน แล้วก็หยดเลือด พระเอกลงจากรถเขาสวมชุดสีขาวสะพายปืนด้านหลัง และเดินตามรอยเท้าไป จนได้เจอรอยหิมะที่คนหกล้ม และจากตรงนั้นไปไม่ไกลเนี่ยก็มีศพผู้หญิงคนหนึ่งที่นอนตายอย่างน่าอนาถซึ่งเธอก็คือสาวในตอนต้นเรื่องนั่นเองครับ เธอวิ่งหนีมาถึงตรงนี้ด้วยเท้าเปล่าบนหิมะ เธอชื่อว่านาตาลี พระเอกรู้จักเธอดีเพราะว่าเธอเป็นเพื่อนสนิทของเอมิลี่ลูกสาวของเขาที่ได้ตายไปเช่นกัน พระเอกนั่งเศร้าอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเรียกวิทยุขอความช่วยเหลือฉุกเฉินที่สำนักงานนายอำเภอเบนมาถึงบ้านแดน ซึ่งตอนนี้หิมะตกหนัก พระเอกจึงจะขอลงมือก่อนที่รอยเท้าของนาตาลีจะหาย แต่เบนเนี่ยให้ทำไม่ได้ เพราะว่าต้องรอ FBI เท่านั้น และเบนยังไม่ได้โทรแจ้งครอบครัวของเธอ เขาอยากส่งศพไปชันสูตรก่อน เขาแน่ใจว่าน่าจะเป็นนาตาลี พระเอกตอบว่าใช่แล้วไม่นานรถ FBI ก็มาถึง ทว่าหิมะก็ตกหนักจนไม่เห็นบ้านของแดน พระเอกจึงขับรถมาบอกให้ขับรถตามเขามา ซึ่งคนที่มานั้นกลับเป็นเจ้าหน้าที่สาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าเจน และมาคนเดียวด้วยเธอเป็นคนที่อยู่ใกล้ที่สุดเบนแนะนำให้รู้จักกับทุกคนตัวเขาเองคือคนจากสำนักงานนายอำเภอส่วนพระเอกคอรี่ลัมเบิร์ตเขาทำงานกรมประมงและก็สัตว์ป่าเป็นคนที่เจอศพส่วนแดนคือพ่อตาเขาไม่เกี่ยวอะไรเจนเอ่ยขึ้นว่าอยากให้รีบพาเธอไปดูศพยิ่งเร็วยิ่งดีตอนนี้เธอหนาวมากพระเอกบอกทันทีเกรงว่าเจนจะหนาวตายเพราะว่าต้องขับรถเลื่อนไปอีก5ไมล์ต้องเปลี่ยนชุดก่อนแต่เจนเนี่ยก็ไม่ได้พกมาด้วยเพราะว่านี่เป็นเหตุฉุกเฉินแถมรถที่เธอขับมาเนี่ยก็ยังเป็นรถเช่าพวกเบนก็รู้สึกเซ็งเล็กน้อยโชคดีที่ในบ้านแดนเนี่ยยังมีชุดของหลานสาวอยู่เจนเข้าไปเปลี่ยนชุดก่อนเดินทางพระเอกก็บอกลูกชายว่าเขาต้องไปทำงานแค่2ชั่วโมงเท่านั้นเขาสัญญาว่าจะกลับมาแต่เคสก็รู้สึกไม่พอใจเพราะว่าวันนี้มันคือวันที่ต้องใช้เวลาด้วยกันแต่พระเอกก็พูดให้ลูกชายรู้สึกดีจากนั้นทั้ง3คนเบนเจนและก็พระเอกเนี่ยก็ขับรถเลื่อนไปยังที่เกิดเหตุพอไปถึงฟ้าก็สว่างไม่มีพายุแต่ของพวกนี้มันมาเป็นคลื่นเบนบอกว่าอีกชั่วโมงมันก็จะมาอีกพวกเขาไปดูศพของนาตาลีเจนดูพร้อมกับสอบถามข้อมูลของเธอซึ่งบ้านของนาตาลีอยู่ห่างจากบริเวณนี้ไปอีก30นาทีทำให้แน่ใจว่าเธอไม่ได้วิ่งมาจากบ้านแน่และจนถึงตรงนี้ทางครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่ได้แจ้งความคนหายเพราะแบบนี้พวกเบนจึงโทรเรียกเจนมาซึ่งบริเวณช่องคลอดของนาตาลีเนี่ยก็มีรอยเลือดด้วยเจนเห็นก็รู้ทันทีว่าเธอน่าจะโดนอะไรมาเจนสั่งเบนให้นำตัวเธอไปหานิติเวชตรวจร่องรอยการข่มขืนหลังจากชันสูตรเบื้องต้นแล้วให้ส่งศพไปที่โลฟแลนด์พร้อมข้าวของของเธอด้วยต้องตรวจทุกอย่างเจนจะบันทึกเป็นฆาตกรรมเจนถามพระเอกว่ารู้จักแถวนี้ดีแค่ไหนเขาตอบทันทีว่าเหมือนบ้านตัวเองเลยล่ะมันเป็นงานของเขาอยู่แล้วบ้านใกล้สุดที่นาตาลีจะแวะได้เนี่ยห่างไป3 ไมล์ครึ่งเป็นบ้านของแซมลิตเติ้ลเฟเธอร์พระเอกเรียกเจนตามมาเขาจะให้ดูอะไรรอยเท้าของนาตาลีส่วนหน้าลึกกว่าส่วนหลังนั่นหมายถึงเธอวิ่งมาจนล้มตรงนี้นี่เป็นจุดที่หน้าทิ่มหิมะตอนกลางคืนอุณหภูมิเนี่ย-20ถ้าหายใจเอาอากาศเย็นจัดเข้าไปขณะที่วิ่งอยู่ปอดจะเย็นจัดและจะมีแต่เลือดจากนั้นจะเริ่มไอไม่ว่าเธอจะวิ่งมาแต่ไหนแต่ว่าเธอวิ่งมาถึงตรงนี้ปอดฉีกขาดตรงนี้แล้วเธอก็คลานไปถึงแนวต้นไม้นั่นก่อนที่จะสำลักเลือดตายเจนถามว่าคนเราจะวิ่งเท้าเปล่าบนหิมะได้ไกลแค่ไหนพระเอกตอบว่าเขาไม่รู้จะวัดคนที่อยากเอาชีวิตรอดได้ยังไงกันโดยเฉพาะในสภาวะนี้แต่เขารู้จักเด็กสาวคนนี้ดีเธอเป็นนักสู้ไม่ว่าเจนจะคิดว่าเธอวิ่งได้ไกลแค่ไหนก็ตามรับประกันได้ว่าเธอวิ่งไกลกว่านั้นแน่และตอนนี้พระเอกต้องกลับไปหาลูกชายแล้วเจนวิ่งตามและขอให้ช่วยเธอกลับไปหารถตัวเองไม่ถูกด้วยซ้ำไม่รู้ว่าจะเริ่มสืบยังไงเจนตะโกนถามเบนว่าอยากจะขอยืมตัวพระเอกสัก2 วันเบนตอบกลับทันทีว่าเขาไม่ใช่ลูกน้องผมเบนบอกพระเอกว่าอย่าลืมนะนายต้องฆ่าสิงโตพระเอกตอบว่าแน่นอน3ตัวด้วยเจนถามพระเอกว่าคุณทำงานอะไรกันแน่อีกฝ่ายตอบผมเป็นนายพรานล่าสัตว์นักล่าเจนบอกทันทีว่างั้นทำไมไม่ช่วยเธอล่าฆาตกรล่ะพระเอกนิ่งจะเอางั้นเลยเหรอ กลางดึกคืนนั้นพระเอกเทดินปืนลงไปในปลอกกระสุนซึ่งเคสก็ฝันร้ายเขานอนไม่หลับและก็ได้ถามว่าคนที่ตายเธอเป็นใครพระเอกบอกว่าเธอแค่หลงทางในหิมะและก็ตายเพราะความเย็นน่ะเคสพูดขึ้นว่าเช่นนั้นเธอก็ตายเหมือนกับเอมิลี่ทำให้ได้รู้ว่าลูกสาวคนโตของพระเอกเนี่ยก็เสียชีวิตในลักษณะเดียวกันเลยครับซึ่งก็อาจจะถูกฆาตกรรมเช่นกัน เช้าวันรุ่งขึ้นเจนมาที่โรงพยาบาลซึ่งมีญาติมาชี้ศพแล้วเบนบอกว่าพวกเขาให้เหตุผลที่ไม่แจ้งความคนหายเพราะว่าเธออายุ 18 แล้วบางครั้งเธอก็ไปค้างบ้านแฟนเลยคิดว่าไม่มีอะไรนิติเวชอธิบายศพนาตาลีมีบาดแผลที่หน้าผากเธอซี่โครงหัก2ซี่น้ำแข็งกัดที่เท้าเธอช่องคลอดฉีกขาดหลายระดับแต่ยืนยันไม่ได้ว่ามีคนข่มขืนเธอหลายคนอาจจะเป็นคนเดียวแต่ทำหลายครั้งสาเหตุการเสียชีวิตก็เหมือนที่พระเอกอธิบายให้เจนฟังครับแต่นิติเวชเนี่ยทำไม่ได้คือบันทึกเป็นฆาตกรรมซึ่งทำให้เจนไม่พอใจมากเพราะว่าเธอเรียกทีม FBI มาไม่ได้ถ้าไม่ใช่ฆาตกรรมนิติเวชอธิบายจากรูปการเนี่ยมันคือฆาตกรรมให้อัยการแทงเรื่องมาเขายืนยันให้ได้แต่เขาลงใบมรณบัตรเป็นฆาตกรรมไม่ได้ซึ่งโดยปกติต้องเป็นหน้าที่ของเบนและทีมถ้าหัวหน้าของเจนได้อ่านรายงานของนิติเวชเธอจะถูกเรียกตัวกลับแน่ตอนนี้เบนจึงมีแค่เธอเท่านั้นด้านพระเอกเขาได้รับสายและก็รีบกลับรถทันทีที่บ้านของนาตาลีเบนและเจนเนี่ยก็มาสอบถามมาตินผู้เป็นพ่อเธอมาตินก็ดูไม่ค่อยชอบเจนเท่าไหร่และก็บอกเพียงว่านาตาลีอายุ 18 ปีไม่บอกว่าจะไปไหนแต่เขาเลือกที่จะไว้ใจลูกสาวเจนเองก็ไม่โอเคกับมาตินเลยจะขอสอบถามผู้เป็นแม่แทนแต่พอได้เห็นสภาพของอีกฝ่ายเจนก็ต้องตกใจเพราะว่าแม่ของนาตาลีอยู่ในห้องนอนและก็กำลังใช้มีดกรีดแขนตัวเองอยู่เจนเดินช็อกออกมาและกล่าวขอโทษมาตินไม่นานพระเอกก็มาถึงซึ่งเขารู้จักกับมาตินดีพอเห็นหน้าพระเอกเนี่ยมาตินก็เข้ากอดและร้องไห้พระเอกนั่งอยู่สองคนกับมาตินเขาพยายามปลอบแต่ไม่ใช่ด้วยถ้อยคำสวยหรูแต่เป็นคำพูดจากเพื่อนที่บอกอย่างจริงใจเขาเองก็เคยเสียลูกชายกลุ่มบำบัดบอกเขาว่ามีทั้งข่าวร้ายและข่าวดีข่าวร้ายคือคุณสูญเสียลูกสาวตลอดกาลไม่หวนกลับแต่ข่าวดีคือทันทีที่คุณยอมรับและปล่อยให้ตัวเองทุกข์เมื่อนั้นเราก็จะดีขึ้นและจงจดจำความรักและความสุขที่เธอเคยมีให้อยู่ในความทรงจำของเราพระเอกทิ้งท้ายว่าตอนนี้มาตินต้องต่อสู้เพื่อลูกชายมาตินเช็ดน้ำตาและบอกกลับเช่นกันว่าถ้าเจอคนที่ทำร้ายลูกสาวเขาไม่สนหรอกมันจะเป็นใครเขาไม่ปล่อยมันแน่ จากนั้นพระเอกและทีมเนี่ยก็เริ่มสืบต่อโดยจะไปถามลูกชายของมาตินที่ชื่อว่าชิปแฮนสันตอนนี้อยู่กับแซมและแฟรงค์ชิปนั้นสารเลวแต่ไอ้สองคนที่เหลือเนี่ยเลวกว่าชิปไปอีกเจนถามเบนว่าไม่รอให้กำลังเสริมมาก่อนหรือเบนตอบทันทีว่าที่นี่ไม่มีกำลังเสริมหรอกที่นี่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนพอเจนเคาะประตูซึ่งก็ต้องเคาะอยู่นานชายคนหนึ่งจึงยอมมาเปิดเขาชื่อว่าแซมลิตเติ้ลเฟเธอร์เจนถามหาชิปแฮนสันแซมตอบว่าเขาไม่อยู่แต่พอรู้ว่าเจนคือ FBI เนี่ยเสี้ยววิแซมก็ฉีดสเปรย์ใส่ตาทั้งคู่ก่อนที่จะปิดประตูเข้าบ้านไปส่วนพระเอกเขาเดินไปดักพวกมันอยู่ประตูหลังและก็ใช้พลั่วฟาดมันทั้งสองลงไปเจนถือปืนพังประตูเข้าไป ซึ่งตาของเธอก็ยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แซมยิงลูกซองมาแต่ไม่โดนเจนรัวปืนใส่เป็นชุดแซมโดนยิงไปหลายนัดพวกเจนตั้งใจจะสอบปากคำแต่ว่าแซมก็สิ้นใจตายซะก่อนและสองคนที่พระเอกจับได้เนี่ยคนหนึ่งคือแฟรงค์อีกคนคือชิฟพี่ชายของนาตาลีและพอได้รู้ว่าน้องสาวตายเนี่ยชิฟก็ร้องไห้เสียใจและไม่ยอมบอกข้อมูลอะไรทั้งสิ้นพระเอกให้เจนมาดูรอยรถเลื่อนมันมีคนเก็บของขึ้นรถและก็ขับขึ้นไปบนเขาซึ่งศพนาตาลีอยู่ห่างตรงนั้นไม่ไกลมีคนขับรถขึ้นไปบนนั้นแต่ไม่มีรอยวิ่งกลับมาทำไมกันเราไปที่นั่นก็จะรู้เองพระเอกบอกเจนว่าเคยขอให้เขาช่วยใช่ไหมถ้างั้นเราจะขึ้นไปเขายังแกะรอยได้เจนตอบตกลงพระเอกพาเจนขับรถเลื่อนขึ้นไปด้านบนพวกเขาเดินอยู่นานจนเจอกับศพชายคนหนึ่งที่นอนตายอยู่ในสภาพไม่น่าดูพระเอกลงมาและเล่าสิ่งที่เห็นให้เบนฟังเจนถามว่าสองคนนั้นได้พูดอะไรไหมเบนหัวเราะไอ้พวกนี้น่ะมันไม่ช่างพูดหรอกเพราะมันตั้งตารออยู่แล้วในคุกมีอาหาร3มื้อมีทีวีให้ดูมีที่นอนอะไรก็ต้องดีกว่าอยู่ที่นี่พระเอกถามเจนเขาอยากจะขอคุยกับชิปเผื่อเขายอมบอกเจนตอบว่าไม่มีประโยชน์ยังไงศาลก็ไม่รับฟังคำพูดของพระเอกอีกฝ่ายตอบว่าเขาแค่อยากจะรู้ความจริงเขารู้จักเด็กพวกนี้ตั้งแต่พวกมันเพิ่งหัดเดินเจนก็ไม่ห้ามอะไรพระเอกไปคุยส่วนตัวกับชิปซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดและเอาแต่โทษว่าเป็นเพราะที่นี่มันเอาทุกอย่างไปจากเราชิปเนี่ยยังได้พูดสะกิดต่อมเดือดว่าพระเอกนั้นก็เป็นแค่คนไม่เอาไหนที่ปกป้องลูกเมียไม่ได้พระเอกจับหน้ามันฟาดรถเขาร่ายยาวนั่นไม่ใช่สิ่งที่แกมีสิทธิ์พูดแกจะสอนฉันเรื่องการปกป้องคนอย่างนั้นเหรอแกขายยาที่ฆ่าพวกเขาแกไม่เหมือนคนส่วนมากแกมีโอกาสไปจากที่นี่ได้เข้ากองทัพได้มีที่เรียนมีทุกอย่างแต่ดูที่แกเลือกสิไปตายซะพระเอกจะจากไปแต่ชิปเนี่ยก็ยอมบอกความจริงออกมาว่าแฟนของนาตาลีเขาเป็นรปภ.ครับทำงานที่แท่นขุดเจาะน้ำมันเขาชื่อว่าแมทชิปก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้เขาโกรธมากและอยากจะมีเรื่องกับคนทั้งโลกพระเอกเลยให้ข้อคิดทิ้งท้ายว่าเขาเองก็เคยเป็นแต่เขาเลือกที่จะสู้กับความรู้สึกตัวเองเพราะรู้ว่าสู้กับคนทั้งโลกเขาก็มีแต่แพ้พระเอกเล่าทุกอย่างให้เบนฟังและพรุ่งนี้พวกเขาก็ตกลงกันว่าจะไปที่แท่นขุดเจาะคืนนั้นพระเอกแวะไปหาวิลมาซึ่งเธอเนี่ยก็พอรู้ข่าวที่พระเอกเจนและเบนได้ตั้งกองกำลังไขคดีพระเอกตอบเขาแค่อยากช่วยวิลมาส่ายหน้าพระเอกไม่มีทางจะเจอสิ่งที่ต้องการไม่ว่าจะหาอะไรอยู่พระเอกสวนว่าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับเอมิลี่หรอกพระเอกกลับบ้านแต่เจนเนี่ยก็มาหาซึ่งเธอเช็คผลตรวจลายนิ้วมือของศพที่เจอบนเขามาแล้วเขาทำงานที่แท่นขุดเจาะเป็นรปภ.พระเอกเชิญเธอเข้าบ้านเจนมองรูปเอมิลี่พระเอกจึงเล่าเรื่องเธอให้ฟังเอมิลี่ตายเมื่อ3 ปีก่อนพระเอกเล่าไปน้ำตาซึมไปเขาพูดอยู่นานแต่ใจความสำคัญคือเอมิลี่เสียชีวิตคล้ายๆกับนาตาลีซึ่งเจนเคยสงสัยว่าทำไมพระเอกช่วยเธอแต่พอได้ฟังเรื่องนี้เธอก็หายสงสัยแล้วเจนบอกลาแล้วเจอกันพรุ่งนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นพวกเจนได้เจอกับเจ้าหน้าที่ที่จะร่วมเดินทางนำโดยอีวาน ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาจะตามรอยที่เจอจากบ้านแซมเพื่อจะเจออะไร เจนอธิบายกับเจ้าหน้าที่ว่าสถานีขุดเจาะน้ำมันน่าจะมีกล้องสักตัวที่จับได้ แล้วจะค้นรถบ้าน ดูว่ามีอะไรเชื่อมโยงกับผู้ตาย อีวานถามขึ้นว่ามีหมายค้นไหม เจนตอบแบบไม่ค่อยพอใจ ว่าเธอจะขอพวกเขาดีๆ ซึ่งสถานีขุดเจาะเนี่ยจะขับรถเลื่อนไปไม่ได้ อาจจะเป็นศพซะก่อน พระเอกไม่แนะนำแบบนั้น จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทาง พวกเจนและอีวานก็ไปที่สถานีขุดเจาะ ส่วนพระเอกขับรถเลื่อนจากรอยบ้านแซม ไม่นานนัก พวกเจนก็ไปถึงที่พักของคนงาน เคอร์ติสผู้เป็นหัวหน้าคนงานได้ออกมาต้อนรับ เบนถามถึงแมททันที เขาเป็นคนงานที่นี่ แต่เคอร์ติสตอบว่าเขาหายไป 3 วันแล้ว เขาทะเลาะกับแฟน และตามไปง้อ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่กลับ พวกเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง บริษัทก็เพิ่งแจ้งมาว่าให้เลิกจ้างงานแมท ไม่นานคนงานที่เหลือเนี่ยก็เดินทางกลับมาที่พัก ซึ่งพวกเขามีรอยแผลบนใบหน้า เจนถามอย่างสงสัยว่าไปโดนอะไรมา พวกเคอร์ติสก็อ้างว่าถูกกิ่งไม้ตีหน้า ระหว่างขับรถสำรวจ อีวานขอดูที่พักแมท เคอร์ติสเดินนำทางไป เวลาเดียวกันพระเอกก็ขึ้นลำกล้องสำรวจ จนกระทั่งเขาได้เจอกับสิงโตที่น่าจะทำร้ายลูกวัวของพ่อตา พระเอกส่องไฟฉายดูและเอ่ยขึ้น ว่าแกมาสุดทางแล้วทว่าบริเวณนั้นก็มีรอยรถเลื่อน พระเอกส่องกล้องตามดู ซึ่งมันตรงไปยังที่พักคนงาน อีกด้านหนึ่ง ระหว่างเดินไปที่พักเนี่ยเคอร์ติสก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมท เจนโกหกไป ว่าเรากำลังสืบหาความจริง แฟนเขาแจ้งความว่าเขาหายตัวไป กระทั่งเคอร์ติสเอ่ยว่าเป็นไปได้ยังไง ที่พวกเจนเจอเธอในหิมะก่อนพายุจะมา เจนก็งงมากว่าเคอร์ติสรู้เรื่องนี้ได้ยังไง เคอร์ติสยังแถต่อว่าได้ยินชื่อนาตาลีจากวิทยุ เจนตอบทันทีว่าเธอยังไม่ได้บอกชื่อของนาตาลีเลย สถานการณ์ตึงเครียด บวกกับอีวานเนี่ยก็สังเกตได้ครับว่าคนงานเนี่ยยืนล้อมพวกเขาอยู่ อีวานถามว่าพวกนายทำอะไรน่ะเสี้ยววิสองฝ่ายก็จ่อปืนใส่กันทันที ฝั่งคนงานบอกว่ากระทรวงพลังงานเช่าพื้นที่เขตสงวน แค่พวกนายเข้ามาที่นี่ก็ผิดกฎหมายแล้ว พวกเขาเนี่ยไม่มีท่าทีจะลดปืนลง เจนจึงใช้อำนาจ FBI ที่มี และบอกว่าพื้นที่ทั้งหมดเป็นของรัฐ และเธอขอสั่งให้ทุกคนวางปืนลงเดี๋ยวนี้ สองฝ่ายก็จ้องตากัน แต่สุดท้ายก็ยอมทำตาม เว้นเพียงอีวาน จนเจนเนี่ยต้องเดินมาบอกต่อหน้า อีวานไม่พอใจว่าเจนไม่เข้าใจ แต่สุดท้ายก็ยอมทำตาม เจนเดินไปสั่งเคอร์ติสพาเราไปที่พักของแมท เคอร์ติสยิ้มได้ครับมาดาม เวลาเดียวกันพระเอกขับรถเลื่อนและวิทยุหาเบน แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เขาเตรียมปืนและวิ่งไปหาที่พักคนงาน พวกเจนไปถึงหน้าห้องแมท เคอร์ติสบอกว่าแมทอยู่ด้านในกับเพื่อนอีกคนที่ชื่อพีทตอนนี้หลับอยู่ เขาทำกะกลางคืน เจนเดินไปเคาะประตู แล้วหนังเนี่ยก็ตัดย้อนมาก่อนวันเกิดเหตุ และนี่คือแมทแฟนของนาตาลี ซึ่งคืนนี้นาตาลีเนี่ยมาขอค้างคืนด้วย ทั้งสองเข้าจูบและนอนบนเตียง พวกเขาดูรักกันดี ทุกอย่างดูปกติ กระทั่งเพื่อนของแมทกลับมา นาตาลีรีบใส่เสื้อผ้าทว่าพีทเขาก็เหลือบไปเห็นเธอพอดี และตอนนี้เขาเมามาก พีทเปิดที่กั้นและจะเข้าไปขอมีอะไรกับนาตาลี เริ่มแรกเนี่ยก็เหมือนหยอกเล่น แต่พีทก็ลามปามเกินกว่าเหตุ จนแมทเขาทนไม่ไหวและได้เข้าไปซัดหน้าพีทไม่ยั้ง ซึ่งนาตาลีเองก็ตบหน้าเพื่อนของพีททำให้พวกมันทั้ง 4 คนเนี่ยเข้ารุมแมทกับนาตาลีครับ แมทโดนฟาดจนสลบ นาตาลีเองก็เช่นกันทว่าท่วงท่าที่เธอหมดสตินั้น ก็ได้หันก้นไปหาพวกเคอร์ติสทำให้พวกมันมีอารมณ์ และก็ได้เข้าข่มขืนเธอทั้งที่หมดสติอยู่ คนแรกคือพีทแต่แมทเนี่ยก็รู้สึกตัวและเข้าจัดการพวกมันทำให้เขาโดนรุมตี เวลานั้นนาตาลีก็ใส่ชุดและจะหนีออกมา ซึ่งก็ได้มาตายกลางหิมะทีหลัง ส่วนแมทเนี่ยก็ถูกรุมตีจนตายศพคนงานแท่นขุดเจาะที่พวกพระเอกเจอบนเขาก็คือศพแมทนั่นเอง กลับมาปัจจุบันเจนยืนรอตั้งนาน แต่ในห้องเนี่ยก็เงียบกริบ กระทั่งเบนที่รับวิทยุจากพระเอกเขารีบตะโกนบอกเจนทันทีว่าถอยห่างจากประตู แต่ไม่ทันแล้วกระสุนทะลุประตูโดนหน้าอกเจนเต็มๆหลังจากนั้นสองฝ่ายก็บวกกันทันที พวกเขายิงกันอย่างชุลมุนและคนที่ยิงเจนเนี่ยก็คือพีทโชคดีที่เจนใส่เสื้อเกราะเธอยิงฆ่าพวกมันคนหนึ่ง กระทั่งพีทมันรัวปืนใส่ฝั่งเจ้าหน้าที่ ทุกคนนอนกอง อีวานถูกยิงฆ่า เวลานั้นคนที่ยืนไหวเนี่ยมีเพียงเคอร์ติสแล้วก็เพื่อนมันอีกคน ใครที่ยังไม่ตายเคอร์ติสก็มายิงซ้ำเจนรีบใส่กระสุนปืน แต่เคอร์ติสก็มาแย่งจากมือ เคอร์ติสยิ้มและกำลังจะยิงฆ่าเสี้ยววิกระสุนปริศนาพุ่งใส่กลางลำตัวเคอร์ติสจนปลิว และนั่นก็เป็นฝีมือพระเอกของเรานั่นเอง พวกมันก็ถามกันว่ากระสุนมาแต่ไหนวะ เจนเข้าไปหลบใต้บันได พระเอกยิงฆ่ามันที่เหลือ ให้พีทเห็นก็อยู่ไม่ได้แล้ว มันรีบหนีออกมาจากที่พัก เจนยิงไล่หลังมัน แต่ก็โดนเสื้อเกราะ พีทรีบลุกเดินต่อ ไม่นานนัก พระเอกก็มาช่วยเจน เขาพาเธอไปนั่งบนโซฟา เธอถูกยิง2 นัด แต่เป็นแผลเล็กไม่เป็นไรมาก พระเอกนำผ้ามาห้ามเลือดไว้ บอกเจนกดไว้แน่นๆ เจนขอวิทยุ โอกาสที่เธอจะรอดคือเฮลิคอปเตอร์ พระเอกไปจัดการพีทซะ อีกฝ่ายตอบว่าเขาไม่จับมันกลับมาเป็นๆแน่ ซึ่งข้อนั้นเจนก็รู้อยู่แล้ว พีทวิ่งหนีออกมาด้วยท่าทางกลัวสุดขีด เขามองหน้าหลังเสี้ยววิพระเอกฟาดหน้ามันด้วยสันปืนจนล้มหมดสติไป รู้ตัวอีกทีเนี่ยก็อยู่บนเทือกเขาที่สูงที่สุดในไวโอมิง พีทถูกมัดมือและถอดรองเท้า มันบอกพระเอกว่ามาคุยกันเถอะขอร้องล่ะ พระเอกตอบว่าได้ พีทเอ่ยขึ้นว่าเขาทำพลาดไปแล้ว พระเอกถามว่าพลาดอะไร เขาไม่ใช่ตำรวจ แค่ชายธรรมดาที่นั่งอยู่ตรงนี้ เพราะอย่างนั้นพูดความจริงมาได้ ถ้ายอมพูดเขาจะให้โอกาส พีทตะโกนบอกถึงสาเหตุที่มันทำลงไป ว่าที่นี่มันคือนรกแช่แข็ง ไม่มีอะไรทำเลย ไม่มีผู้หญิง ไม่มีอะไรสนุก มีแต่หิมะเฮงซวย ที่นี่มันมีแต่ความเงียบ พระเอกสวน ว่าตระกูลเขาก็อยู่ที่นี่อยู่มาเป็นร้อยปี หิมะกับความเงียบ คือสิ่งที่ไม่ถูกแย่งไปจากพวกเขา แล้วพีทเอาอะไรไป พีทตอบเขาไม่เข้าใจที่พูดพระเอกบอกเพราะว่าพีทเมาเหงาก็เลยทำบางอย่างลงไปใช่ไหมถ้าทำจริงก็พูดออกมาอย่างลูกผู้ชายสิวะว่าข่มขืนเธอสุดท้ายพีทก็ยอมพูดมันตะโกนบอกว่าตัวเองข่มขืนเธอพระเอกน้ำตาซึมแล้วแฟนเธอล่ะเขาขัดขวางแกแล้วแกก็ซ้อมเขาจนตายใช่ไหมพีทตอบเราซ้อมเขาจนตายพระเอกนำมีดออกมาเขาตัดเชือกให้พีทก่อนที่จะบอกว่าไปได้พีทถามขึ้นว่ามีแต่หิมะเราจะให้ไปไหนพระเอกตอบว่าเขาเองก็รักษาคำพูดแล้วเมื่อพูดความจริงเขาก็ให้โอกาสเหมือนที่พีทให้โอกาสนาตาลีพีทถามทันทีว่าเธอได้โอกาสยังไงพระเอกตอบถ้าพีทรอดไปถึงถนนก็ถือว่าเป็นอิสระนาตาลีเดินเท้าเปล่าออกจากแคมป์พวกพีทเป็นระยะทาง6ไมล์พีทได้ฟังก็พึมพำหายนะแล้วชีวิตกูพระเอกบอกว่านั่นคือวิธีของนักรบแต่สำหรับแกน่ะคงจะไปได้แค่600ฟุตเพราะงั้นรีบไปซะพีทเนี่ยมันก็ยังโวยวายจะขอรองเท้าพระเอกยิงปืนใส่ข้างหูมันพีทก็รีบวิ่งด้วยเท้าเปล่าพระเอกยืนมองอย่างชิลแล้วก็เป็นอย่างที่เขาว่าพีทมาได้ไม่ไกลสุดท้ายมันก็ร่วงลงหันหน้ามองฟ้าและก็สำลักเลือดตาย ฉากตัดมาพระเอกกลับไปหาเจนเธอกล่าวขอบคุณที่ช่วยชีวิตไว้พระเอกตอบว่าเจนต่างหากที่ช่วยตัวเองแต่เจนบอกว่าเธอโชคดีต่างหากพระเอกส่ายหน้าโชคดีน่ะใช้กับที่นี่ไม่ได้ใช้ได้แค่ในเมืองคุณอาจจะโดนรถชนธนาคารอาจถูกปล้นนั่นคือโชคแค่ได้หรือแพ้แต่ที่นี่มีแค่รอดกับยอมจำนนวัดกันที่ความแข็งแกร่งและใจสู้หมาป่าน่ะไม่ได้ฆ่ากวางที่โชคร้ายแต่มันฆ่ากวางที่อ่อนแอเจนร้องไห้พูดถึงนาตาลีว่าเธอเดินย่ำบนหิมะถึง6ไมล์หรอพระเอกตอบว่าใช่เท้าเปล่าด้วยพระเอกแวะไปหามาตินแต่เขาไม่อยู่ในบ้านพระเอกเจอรูปเอมิลี่ลูกสาวตัวเองเขาจ้องมองและน้ำตาซึมมาตินนั่งอยู่หลังบ้านและเอาสีทาหน้าตัวเองวันนี้ชิปเพิ่งจะโทรหาเขาเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีตอนนี้เขาอยู่ที่สถานีตำรวจมาตินกำลังจะไปรับพระเอกบอกว่าคนที่ข่มขืนนาตาลีมันจากไปแล้วแบบร้องครางเหมือนหมาตอนเจอชิปก็พูดกับเขาดีๆหน่อยเขายังเป็นคนหนุ่มไม่แกร่งเหมือนกับเรามาตินควรรีบไปรับชิปเขาแค่อยากนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อนึกถึงนาตาลีอีกสักเดี๋ยวพระเอกก็นั่งเป็นเพื่อนมีการเก็บสถิติคนหายในทุกกลุ่มประชากรแต่ไม่มีสถิติผู้หญิงอินเดียนแดงว่าหายไปเท่าไหร่เลยไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงอินเดียนแดงอีกกี่คนที่ต้องหายไป และนี่คือ Wind River ล่าเดือดเลือดเย็นซึ่งก็ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 7.7 เต็ม 10 คะแนน และ Rotten ฝั่งนักวิจารณ์เนี่ยได้ไปที่ 88% ฝั่งคนดู 90% เลยครับ คะแนนถือว่าดีมาก และหนังเรื่องนี้ก็สร้างมาจากเรื่องจริงด้วยครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ สามารถชมเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ